เพลงเดียวนะ
เพลงเดียวได้ไหม
มันไม่ใช่เพลงนั้นอย่างเดียวหรอกมันเป็นชุดที่ชุดนั้น แต่ชุดที่ชอบอยู่คือชุดสีแดง เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอเค
โอเค believe แล้วว่าเซ็กซี่
Sexy
โอเคโอเค sexy baby sexy baby
ดูบอกตาขวางเลย ตาขวางเลยอ่ะ
เซ็กซี่
โอเคเซ็กซี่เซ็กซี่
หมดพลังยังพวกเรา
เอาลงด้วยนะครับ
พวกเราเนี่ยเหนื่อยพรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ยนะ
เซ็กซี่
เราต้องต่อสู้กับความเช้า
เซ็กซี่ เซ็กซี่
น้องนอนน้องนอน
เซ็กซี่
บ่าย เราต้องตื่นแต่เช้า
Only you believe this one is sexy อ่ะ not us.
No, sexy dance.
ดูยังไงให้เซ็กซี่วะ
ใช่ใช่
คือพอยิ้มปุ๊บจบเลย
Dance. Why no
แดน not smile you so sexy no smile no smile
ทิชชู่ใครอ่ะ ไม่ใช่
ขอบคุณมากมากค่ะ
โอเค